สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สมยงนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์นะครับรถเดิมรถดี สมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับณพงศ์นะครับนำรถนะครับรุ่นยอดฮิตตลอดกาลนะครับ ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะครับ คันนี้ผมลดราคาลงมา หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max All New Cab โฟร์ นะครับ คันนี้เป็นตัว Highlander นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็น X Series นะครับ Super Daylight เลยนะครับ คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเดิมทุกจุดโรงงานนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับโฉมเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวราคาค่างวดค่อยมาคุยกันนะครับอ่ะสำหรับชุดหน้านะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้านะครับดุดันนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์สีแดงนะครับ สดใสนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ และด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับยางดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับอ่ามาดูนะครับด้านข้างนะครับ สัญลักษณ์ Highlander นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างสะดุดตาเลยนะครับ มือจับนะครับ ชุดโครเมียมนะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นบันไดเดิมนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลย ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับอ่ามาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ roll bar เลยนะครับ ตัวนี้ของ X Series เลยนะครับอ่ะไล่มาด้านท้ายนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ X Series นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับเป็นสัญลักษณ์เดิมโรงงานนะครับ ยังไม่มีการแกะเลยนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์แบบออปชั่นเต็มแน่นอนนะครับดูแม็กไลเนอร์นิดนึงนะครับสำหรับแม็กไลเนอร์นะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับของ Isuzu นะครับน็อตข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ยังไม่เคยเจอกุญแจนะครับ รับประกันว่าเดิมแน่นอนนะครับไปไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงว่ามีออปชั่นอะไรดีๆ ตามมาเลยครับมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับสามก้านเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ท้าให้ดูเลยนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับอ่าส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับรองรับได้หมดเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับที่เก็บของนะครับ ชุดคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ เบาะนะครับ เป็นของ X Series เลยนะครับ สีดำตัดแดงนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับกุญแจนะครับ เป็นกุญแจ push start เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดนึงครับ แก๊กเดียวติดนะครับ เสียงยังนิ่มนวลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับอ่าสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแส นสี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับเป็นไมล์จริงไมล์แท้ๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องเครื่องนะครับมีกำลังเครื่องเท่าไหร่ตามมาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับคันนี้ผมจะไล่ให้ดูจากฝากระโปรงด้านบนเลยนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับตัวนี้ฝากระโปรงนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวยังอยู่นะครับน็อตนะครับยังไม่มีการขยับนะครับแผ่นเพจมอกนะครับสัญลักษณ์ทุกตัวที่ติดมาจากโรงงานนะครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ดี ดี ไอ วี จี เอส เทอร์โบเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้สำหรับคันนี้นะครับเสนอราคาเลยนะครับราคาเดิมนะครับผมขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหั่นราคาลงไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงคันนี้ผ่อนสบายๆเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อย บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับและตัวนี้นะครับตลอดสัญญานะครับใครอยากผ่อนแบบตลอดอายุสัญญานะครับเอาไปเลยนะครับ เก้าพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับตัวนี้ฝากทำสัญญาทั่วไทยนะครับสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ท่านได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับในการออกรถนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่รถเดิมรถดีสมยงคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ